สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิพามา ยกสะดุ้งพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินเด้อมื้อนี้เด้อ สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ มาทักทายพี่น้อง อยู่ใต้สะพานในพุทธมณฑลสาย 6 พี่น้องเอ้ย ให้กำลังใจเนี่ยเด้อว่ามันสิได้บ่พี่น้องเอ้ย เอ็นซี่ละพี่น้อง สะดุ้งพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่งมาฮอดนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขอโทษขอโพยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นเบิ่งนะว่ามันสิได้บ่ พี่น้องเอ้ย บาทแรกพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย มาลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิได้บ่นะ อยู่ใต้สะพานพี่น้องเอ้ย เอาโย โอ้ย บ่ได้พี่น้อง 2 บาทแล้ว ลองเบิ่งอีกจัก 2-3 บาทพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ได้ก็สิกลับแล้วนี่ ไปหมายใหม่ อยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะ บรรยากาศรอบๆ นะพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันอากาศมืดครึ้มๆอยู่คือฝนสิตกนี่นะ ฝั่งนั้นก็เจ้าการ ตกปลาพี่น้อง เจ้ามาตกปลา ย้อเบิ่งอีกจักบาทเนาะพี่น้องถ้าบ่ได้ก็สิกลับแล้วล่ะ เจ้าตกปลา เจ้าตกปลา ฟิชชิ่งพี่น้อง หายกไปอีกจักบาทเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ได้ก็ บ่เซิก็สิกลับแล้วล่ะ โอ้ยบ่ได้พี่น้องเลย ลองจักบาทนึง ถ้าบ่ได้ก็กลับอีหลีแล้วบัดนี้นะ เพราะว่ามัน หน้าฝนต้องฝนตกพี่น้องเลย ฝนตกลิ้นแล้วก็ ปลามันก็ขึ้นมันมีปลามันน้ำมันไหลอยู่พี่น้องแต่ว่า บ่ได้ มาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย มันก็เจ้าตกปลาพี่น้อง ที่ทายเบิ่งกับเจ้าตกปลา เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย อยู่ใต้สะพานเด้อพี่น้องอันบางทีมันก็เสียงมันเนาะ ริมห้วยริมสะพานพี่น้อง ยกอีกบาทหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยกของพี่น้องเบิ่งบาทจักบาท พี่น้องกลับแล้ว ไปหมายใหม่พี่น้องเอ้ย กลับแล้ว บ่คือแล้วพี่น้อง แล้วพี่น้อง อันคลิปนี้ก็เดี๋ยวสิไปหมายใหม่ล่ะ สิไปทางอื่น ไปทางบ่อปลาทางพุ้นล่ะพี่น้อง แล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ กำลังหาหว่างลงอันตึกปลาว่าหว่างใดมันสิถืกกันนะ ปลาซิวน้อย ปลานี่นะ ปลาเข็ง ปลา ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวโช้ยกำลังสิอันนี่ล่ะ ไปหาบ่อเนาะ สบายดีพี่น้อง